สวัสดีค่ะ ดิฉันลัดดาวัลย์ค่ะ จากช่องลัดดาวัลย์ขยันทัวชาแนลนะคะ ตอนนี้ดิฉันได้สมัครเป็นสมาชิกของ Member Club เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดรับสมัครทีมนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาเป็นสมาชิก Member Club กับเราค่ะ เชิญชวนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะมาสมัคร มาอยู่เป็น ชุมชนเป็นร่วมทีมกันแล้วเราก็จะได้ สิทธิพิเศษต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะ มีข่าวสารอะไรดีๆ เราก็จะได้รู้ก่อนคนอื่นเขานะคะในกลุ่มของเรานะคะ ฉะนั้นขอเชิญชวนนะคะ จะมีข้างล่างเราก็คลิก กดสมัคร เป็นสมาชิกกับ Member Club ของช่องเราเลยนะคะ แล้ว เราจะได้มีอะไรดีๆนะคะ ลองดูค่ะ มาสมัครมาจอยมา นั่นแลกเปลี่ยนนะคะ สิทธิพิเศษดีๆมากมายนะคะ ซึ่งเราจะได้ขับเคลื่อน การเป็นยูทูบเบอร์ ที่มั่นคงและก็ประสบผลสำเร็จต่อไปในอนาคตนะคะ ค่ะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะกดลิงก์จะแชร์ลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ